สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาทำไก่นิวออรีนกันนะครับเราซื้อไก่มาจากโลตัสนะครับนะครับ เริ่มแรกเราก็ต้อง ทำการล้างก่อนนะครับล้างให้สะอาดนะครับ บางคนถามว่าไม่ตั้งแคมป์เหรอครับ ตอนนี้คือฝนตกบ่อยแล้วก็นี่ครับไก่เราก็ทำการล้าง ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นไก่นิวออรีนนะครับเราดูจาก YouTube นะครับ ดูดิว่าออกมาจะเป็นยังไงหลังจากที่เราล้างไก่แล้วนะครับเราก็จะทำการใส่อะไรครับคุณรัติการ ใส่อะไรจ๊ะ
ผงหมักไก่
เป็นผงหมักไก่นะก็คือผงหมักเนี้ยมันใช้ได้
สไปซี่
ซองหนึ่งอะ1 กิโลถูกไหม
จ้ะ
แล้วก็อันนี้ไก่เราซื้อมาเท่าไหร่1 กิโล
ประมาณ1 กิโล
โอเคนะครับเราก็โรยไปเลยใส่หมดเลยนะโอเค
ก็ใส่หมดเลย
ปลาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วยังไงต่อครับคุณ
หมัก
หมักแล้วครับ
ให้มันเข้าเนื้อ
ให้มันเข้าเนื้อนะโอเค หลังจากที่เรา โรยผงหมักไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการทำอะไรครับเขาเรียกว่าอะไร ขั้นตอนนะครับ
คลุกเคล้า
คลุกเคล้านะครับเราก็ทำการ ประกอบรายการหมักนะ ให้มันก็ดูนะครับเป็นอย่างนี้ แป๊บนึง หลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับก็จะได้รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วต่อไปเราทำไงต่อครับคุณรัติการ
ก็เอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มให้มันเข้าเนื้อจ้ะ
ครับ อันนี้เราก็จิ้มกันจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับนี่ครับดูครับเข็มนะครับโอ้โหจิ๊ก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 เลยนะครับ เป็น ไม้จิ้มฟันนะครับโอ้แทงเข้าไปครับโอ้สุดยอดเลยครับ <laughs> ขอให้โดนมือมันนะครับ <laughs> โอเค เสร็จแล้ว หลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ถุงซิปนะครับถุงซิปนี้ก็ซื้อมาจากโลตัสนะครับ นี่ครับเป็นการแพ็คเพื่อจะเข้าตู้เย็นนะครับท่านผู้ชม โอเค ใส่ไปช่องฟิตนะครับ หลังจาก ผ่านไป1 ชั่วโมงนะครับเราก็จะเอา ไก่ที่หมักไว้นะครับออกช่องฟิตนะครับสภาพเป็นอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ เอาไก่นะครับมาเรียงนะครับที่
หม้ออบลมร้อน
หม้ออบลมร้อนนะครับเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับก็ลองดูครับเราไม่เคยทำหรอกครับเราก็ลองทำดู YouTube แล้วก็ ลองทำดูนะครับนี่นะครับสภาพก็จะเป็นอย่างนี้
หม้อใหญ่นะคะใส่ได้เยอะ
หม้อใหญ่ใส่ได้เยอะนะ คือลองทำดูเทสดูดีไม่ดีข้อเสียข้อดีเดี๋ยวค่อยมาปรับปรุงกันไปนะครับ สักครึ่งหนึ่งก่อนไหมครับเพราะว่า
แป๊บหนึ่ง 2 4 6 7 8ได้แล้วมั้งอันนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ยประมาณนั้นครึ่งหนึ่งอ่ะ
โอเคเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเรียงไก่เพื่อไม่ให้ติดกันนะครับ วิธีการทุกอย่างนะครับผมดู YouTube หมดเลยนะครับไม่ได้มีความรู้อะไรนะ ลองดูนะว่าเสร็จปุ๊บจะเป็นยังไง สภาพหมักไก่นะโอเคนะครับตามนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ก็เริ่มทำการ อุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็รู้นะครับจะเป็นยังไงนะครับนี่สภาพไก่นะครับ เวลาก็เดินไปเรื่อยนะ ตื่นเต้นไม่เคยทำเพิ่งซื้อมาด้วย สำหรับอุณหภูมิในการใช้นะครับอบไก่นะครับก็เป็นอุณหภูมิ200นะครับครั้งแรกนี่ ให้ ลอง15นาทีก่อนนะครับตามนั้นนะครับเราก็มาดูนะครับ ประมาณนี้นะ เราก็ครบเวลาแล้วครับ15นาทีนะครับก็เดี๋ยวเราจะยกออกเสร็จปุ๊บเราจะทำการกลับไก่นะครับแล้วเสร็จปุ๊บอุณหภูมิต่อไปก็180องศา15นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไก่นะครับสักครู่เดียวครับ เราก็จะปรับอุณหภูมิรอบ2นะครับเท่าไหร่ครับ
150
150หรือ175หรือ 180
เออไม่ใช่180 180
จะ 180นะตรงนี้นะแล้วก็ไปที่15นะ
15 นาที
เอากลับอีกรอบนึงโอเคไปต่อเลย นี่เรากลับแล้วนะครับดูไก่นะครับ เดี๋ยว15นาทีมาเจอกัน โอเคตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะครับทั้ง2รอบนะครับรอบแรกกับรอบ2นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูไก่กันนะครับ เป็นยังไง โอ้โหน่ากินมากเลยไก่เรานะครับสุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับนี่ก็ ไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับลูกสวยตาม ท้องเรื่องเลยครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับนี่ก็เป็นไก่นะครับ ก็เลียนแบบนะครับ พิซซ่าเจ้าดังนะครับเป็นอย่างนี้ครับยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับจบการรีวิวแค่นี้นะครับน่ากินมากเลยครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย